สวัสดีครับ NTT Channel นะครับ วันนี้จะมาพูดถึง Racing Meter กันต่อนะครับ นี่ครับ Racing Meter เนี่ยที่ผมลงไปนะครับจะเป็นเวอร์ชั่นของตัวแรกเลยนะครับ ซึ่งผมได้อัปโหลดไฟล์ไว้ให้นะครับสำหรับใครที่อยากโหลดก็อยู่ใต้คลิปนะครับ ลิงก์โหลดนะครับ ก็ตัว Racing Meter ตัวนี้นะครับ สามารถใช้กับตัวเวอร์ชั่นที่เป็น Torque Pro เนี่ย 1.10 ได้นะครับ ซึ่งตัว Racing Meter ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชั่น 1.8.4 นะครับ นี่ครับ ก็ที่ผมรีวิวไปเมื่อ 2 EP ที่แล้วนะครับ เป็นการ ลงแล้วก็เป็นการ setting สีต่างๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองคลิกไปดูที่คลิปเก่าได้เลยนะครับ คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาดู Shift light นะครับ นี่ครับ Shift light คือนี้ครับ นี่ครับ อันนี้คือ Shift light นะครับ มีเพื่อนๆถามมาว่าวิธีตั้งค่าเนี่ยตั้งค่าตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะ วิธีตั้งค่าคือกดตรงนี้นะครับ กดค้างไว้เสร็จแล้วเนี่ยมาที่อันล่างนะครับ Preference นะครับ เสร็จแล้วเลื่อนลงมานิดนึงครับ นี่ครับ ดูตรงที่ LED bar แล้วก็ Shift light นะครับ กดเข้าไปครับ ทีเนี้ย มันจะมี position นะครับ ตรงนี้ก็คือจะไว้ข้างบนหรือไว้ข้างล่างนะครับ อันนี้ผมตั้งไว้เป็น top ก็คือด้านบนนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่อยากไว้ด้านล่างเนี่ยก็กดเป็น bottom นะครับ อันนี้ผมตั้งด้านบนนะครับ อันที่2เนี่ย animation นะครับ อันนี้ อันแรกเนี่ยจะเป็นซ้ายไปขวานะครับ แบบ continue นะครับ ก็คือแบบต่อเนื่องเลย เวลาเรากดรอบขึ้นไปเนี่ย มันจะไหลไปต่อเนื่องอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับ ถ้าอันที่2เนี่ยเดี๋ยวลองตั้งให้ดูนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นแบบ เข้ามาตรงกลางนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหม มันจะขึ้นมา2ฝั่งนะครับ แล้วก็เข้ามาตรงกลาง ส่วนอันที่3นะครับ เดี๋ยวผมตั้งให้ดูนะครับ ปึ๊บมาอันนี้นะครับ แล้วก็ animation เหมือนเดิมนะครับ อันที่3เนี่ยเป็นแบบซ้ายมาขวาแต่ว่าไม่ continue นะครับ นี่ครับ ลองดูนะครับ นี่ครับ มันจะต่างจากอันที่ continue ก็คือ สมมติว่าเวลาเรากดเนี่ย มันจะขึ้นมาปุ๊บเลยนะครับ มันจะไหลมาอย่างนี้นะครับ อันแบบ continue แต่ถ้าไม่อัน continue เนี่ย คือพอเรากดขึ้นมาปุ๊บ มันจะขึ้นมาเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าเวลามันลดลงเนี่ย มันจะตัดไปนะครับ มันจะไม่ได้ไหลเหมือนตัว continue นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมตั้งอันเดิมนะครับ ต่อไปนะครับ มาดูกันต่อนะครับ ตรง Shift Light เนี่ย ก็แอนิเมชันนี้ผมตั้งเป็นอันเดิมก่อนนะครับ เสร็จแล้วมาตรงนี้อันที่ 3 คือ LED Style นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าสไตล์1เป็นยังไงนะครับ นี่ครับ มันก็คือเปลี่ยนรูปลักษณ์เฉยๆนะครับ ถามว่ามันต่างกันไหม นี่ครับ นี่ครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ ครับสไตล์ที่2นะครับนี่ครับ นี่ก็เป็นแบบนี้นะครับจะใสๆหน่อยเห็นไหม นี่ครับ ใสๆหน่อยอันแรกจะขุ่นๆมองๆหน่อยนะครับแต่ว่าเวลามีไฟขึ้นมาไฟมันจะไม่จ้าเหมือนอันที่2นะครับ เดี๋ยวมาดูอันที่3กันนะครับ นี่ครับเป็นแบบนี้ครับเห็นไหม นี่ครับ นี่ครับ ไฟก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มาดูกันต่อนะครับ อันที่4นะครับ นี่ครับ อันที่4นะครับนี่ครับ นี่ ก็จะคล้ายกับอันแรกนะครับเพียงแต่ว่าอันนี้จะออกใสกว่านิดนึงนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับว่าจะเอาแบบไหนนะครับอันนี้มีผมตั้งให้ดูแล้ว4แบบนะครับ เดี๋ยวผมตั้งเป็นแบบแรกคืนก่อนนะครับ ต่อไปนะครับเป็น Lamp LED Color นะครับนี่ครับ Color นี่คือยังไงนะครับก็คือสมมติ LED 1เนี่ยเราอยากให้เป็นสีอะไร เห็นไหม LED ก็คือดวงนะครับนี่ครับเดี๋ยวดูอันแรกก่อนนะครับ LED 1 ก็คือดวงที่1ดวงที่2ดวงที่3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับมี12เห็นไหม เราจะตั้งให้เป็นสีอะไรนะครับก็แล้วแต่เราเลย เหมือนอันนี้นะครับ Color นะครับ ก็เห็นไหม มี12เห็นไหมครับ นี่ครับเวลาเรากดเข้าไปเนี่ยสมมติเวลาเราเหยียบคันเร่งแล้วรอบมันตีแล้ว shift light มันขึ้นเนี่ย LED 1เนี่ยเห็นไหมจะขึ้นดวงแรกเป็นสีเขียวนะครับ ดวงที่2ก็ยังสีเขียวอยู่ดวงที่3สีเขียวเหมือนกัน ดวงที่4เป็นสีเขียวเหมือนกันนะครับดวงที่5เป็นสีแดงแล้วนะดวงที่6เป็นสีแดงเหมือนกันดวงที่7เป็นสีแดงเหมือนกันนะครับดวงที่8ก็เป็นสีแดง ดวงที่9นะครับก็เป็นสีฟ้าและสีน้ำเงินฟ้าก็ได้นะครับ ดวงที่10อันนี้ก็ฟ้าเหมือนกัน11นะครับเป็นสีฟ้าเหมือนกัน12สีฟ้าเหมือนกันนะครับก็จะไล่อย่างนี้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบก็ตั้งเองก็ได้นะครับว่าจะเอาแบบไหนนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ต่อไปนะครับอันนี้ตัวนี้นะครับเป็นวิธีเขาเรียกว่าเป็นการจับรอบนะครับสมมุติว่ารอบเท่านี้ ไฟ shift light ขึ้นประมาณนี้ครับ มันก็จะจับอัตโนมัติ หรือว่าใครไม่ชอบก็มาตั้งอันนี้ก็ได้เนี่ยครับ เห็นไหม สมมติว่ารอบขึ้นไป 65-90% ของตัวรอบเครื่องยนต์เนี่ยจะให้ shift light ขึ้นนะครับ หรือว่าถ้าไม่ชอบให้แบบขึ้นไวๆหน่อยก็ตั้งอันนี้ นี่ครับ ให้ขึ้นประมาณ 40-90% หรือว่าอยากให้ช้าหน่อยก็ขึ้นไป 75-100% ของรอบถึงจะค่อยขึ้น shift light นะครับ ประมาณนี้ครับ ก็มีประมาณนี้เนาะ ก็ถ้า อยากลึกๆหน่อยมากกว่านี้หน่อยเดี๋ยวผมลองเล่นดูก่อนแล้วกันครับ วันนี้ผม test ประมาณนี้เนาะโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ